สวัสดีค่ะน้องจันเจ้า
สวัสดี
วันนี้ทำกิจกรรมเรื่องอะไรคะลูก
ระบบสุริยะจักรวาล
ระบบสุริยะจักรวาลโดยมีใครเนี่ย
พระอาทิตย์
คุณพระอาทิตย์แล้วก็ใครอีกคะ
ลูกๆทั้งแปด
ลูกๆดาวเคราะห์ทั้งกี่ดวงคะลูก ไหนจันเจ้าลองแนะนำลูกดาวเคราะห์ทั้ง8ดวงให้ฟังหน่อย1ดาวอะไรคะ
หนึ่งดาวพุธ
1 ดาวพุธต่อเลย
สองดาวศุกร์
2ดาวศุกร์
สามโลก
3โลกของเรา
สี่ดาว
4ดาวอังคาร
ห้าดาวพฤหัส
5ดาวพฤหัส
หกดาวเสาร์
6ดาวเสาร์ได้ไหมคะได้
ดาวยูเรนัส
7ดาวยูเรนัส
แปดดาวเนปจูน
8ดาวเนปจูนหมดแล้วใช่ไหมคะเยี่ยมมากๆเลยค่ะปรบมือตัวเองหน่อย